สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม crazykornoni นะอยู่กับเกม อะไรเนี่ย Chinese Paladin Love in Long Love เนี่ยเออนะครับช่างมันแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเขียน เอาตามหน้าคลิปแล้วกันนะครับผมอ่ะก็เป็นเกมแนว Turn Based นะครับผมของ จีนๆเขานั่นแหละนะครับผมอ่ะตามนั้นเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับผมซึ่งตัวละครมันก็น่ารักนะเป็น เอส ดี เอส ดี นะครับโอเค แต่ผมก็ยังงงๆกับเรื่องการอัปเกรดตัวละครอยู่นะ อืม อ่ะโอเคไปเลยนะครับผมใน Story Campaign นะครับ ก็ไปดูเรื่องราว นี่ Chapter สาม นะครับผมก็จริงๆจะมีกี่ Chapter วะเนี่ย ดูนี้ก็ได้มั้ง เช็ดโดยี่สิบห้า Chapter นะครับ <laughs> ก็ อ่ะช่างมันแล้วกันก็เล่นมาแค่นี้ก็พอนะครับโอเคไปฮะ แล้วเกมจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็แบบลุยด่าน เป็นด่านๆนะครับมันก็เหมือน ไม่รู้แยกกันว่าอันเนี้ย กดตรงนี้ปุ๊บ ตัวละครตัวนี้ก็จะเดินไปนะครับผมหา monster นะครับจริงๆมันจะเป็นคล้ายๆเป็นด่านแหละแม้สามขีดเจ็ด สามขีดแปดอะไรเงี้ยเข้าไปฟันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยกดตรงนี้นะครับผมปุ๊บ อ่ะแต่ว่าอันนี้เหมือนจะเข้าในเรื่องก่อนใช่ไหม อ่าก็จะเป็นเนื้อเรื่องก่อนนะครับผมกดไปเลยฮะ มันก็จะเดินตามเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องครับก็ดูแล้วก็สามารถ ติดตามเนื้อเรื่องกันได้นะครับประมาณนั้น กด X นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรครับกดคลิกคลิกตามเนื้อเรื่องเอา
是位大姑娘。哎，好像在哪儿见过。
เนี่ยก็จะสามารถ สคิปไปก็ได้
这是怎么一回事？那些。
นะครับ เที่ยวหนึ่งหนึ่งมาเนี่ย <laughs> ชื่อ มั่วนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาครับผมเข้าสู่ battle ครับก็ กระตุกกระตุกนิดหน่อยก็จริงๆก็กดคลิก ปึ๊บแล้วก็ จัดทีมเข้าลงไปได้เลยนะครับผมแต่ว่า ก็สามารถเลื่อน อยู่ด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ ก็ได้นะครับซึ่งตัวเท้านี่น่าจะเป็น speed นะในการออก action นะครับผมก็อ่ะไปกดกันเลยแล้วกัน ปุ๊บ นะครับ นี่เห็นไหมตัวออกก่อน ใช่บอกว่านั่นแหละ เออฟันมัน นี่ก็เป็นแนวแบบ จะว่า turn-based ก็ไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้เล่นเลยเลย นะครับ น่าจะเป็นแนว idle มากกว่า auto auto ชิวๆไป นะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับผม โอเค
那些苗人为什么要抓你？
อ่ะ ได้มาพวกเราเลยไง ตามเนื้อเรื่องครับ ตอนนี้ไม่ต้องห่วง ไป วิ่งเข้าไป เจอใครเนี่ย
你疯了是不是？
เอาไปไหน ไม่รู้ครับ มันเรามั่วนะ <laughs> นี่ chapter end นะครับผม ก็เนื้อเรื่องก็น่าจะจบนะตรงนี้ใช่ไหม นี่ประมาณนั้นก็เป็นเนื้อเรื่อง นะครับ ซอสไฟ ปึ๊บ ต่อครับผม ก็มันก็จะให้เราเปิด ไอ้เจ้านี่อยู่นั่นแหละ เออเมื่อกี้มันจะมี quest ตรงนี้นะครับผม ก็ เราเปิด สิบอันเลยไหม หรือเปิดทีละอันดีวะ แป๊บหนึ่ง เปิดเลย ปึ๊บ ไปดูกาชาปองก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ไม่น่าจะมีแล้ว ไป มาเนี่ย แล้วกดค้างครับผม ฟิง เท่จริงเชียว เฮ้ย มีสีทองว่ะรอบนี้ กดเลย ใครเอ่ย ชึบ ลองคุณ ไม่รู้ใคร นะ ตามนั้นแล้วกัน โอเค นะครับ นี่ก็คือ อ่า ภารกิจหลักของเรา นะครับ ก็ ปึ๊บ แหลงหนึ่ง แหลงหนึ่ง อะไรไป คืออันนี้ เป็นซับนะ ก็ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เฮ้ย เที่ยวเหลงนึ่ง เหลงนึ่งซิง มันภาษาไทยด้วยเหรอเนี่ย อ่ะ กด challenge ไปครับผม ก็เหมือนเป็นหอคอย ทรนง ไม่ใช่ หอคอย อ่า ไม่จำกัดนะครับ นี่ น้องคนนี้ลงแล้ว เอาลงหลังเลยว่ะ ปุ๊บ เอาสลับที่ไม่ได้เหรอ อ๋อ สลับได้เฉพาะสีใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่เพิ่งรู้นะเนี่ย อ่ะ มันก็สลับได้นี่หว่า <laughs> หลังมันวะ อ่ะ ไปครับผม มา ลุย นี่เรายิงทีดอกสี่ร้อย อะไรเป็นแค่ปลา ปลาใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกัน หวด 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 ฮี ประมาณนั้นก็ได้ของได้ของก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี ได้ของรางวัลไปนะครับ ประมาณนั้นเนี่ยก็จะได้ทำ quest ไปได้ด้วยนะครับผม อันนี้คืออะไร ปึ๊บ ใส่ ability ใช่ไหมครับ นี่
将来一定会成为纵横四海、称霸江湖的
ก็เป็นการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละใส่ ability อัปเกรด ability ครับผม
一代大侠。
นี่แล้วก็กด auto ไปเลย ประมาณนั้น
怎么，你也想学剑？我教你啊！
ส่วนนี้ก็เป็นสกง skill แล้วก็กดปุ๊บ ได้ไหม อ๋อยังไม่ได้ ยังไม่มี item ใช่ไหมวะ นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับช่างมันละกัน ค่อยว่ากัน นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่
节点奖励达成后会自动进入奖池内，奖池可累积，也可直接领取呢。
ปึ้ง นะครับส่วนตรงนี้ฮะต้องรอ
加油吧！
unlock level สิบแปด ก็นอกนั้นเราก็จะไปทำอะไรอย่างอื่นกันก่อนก็ได้นะครับ ปึ๊บ นี่ ไปที่รายวัน นะครับ ก็สามารถ ไปทำให้ตัวละครเราเนี่ย ไปให้ถึง สิบแปด ก่อนแล้ว quest ก็จะดำเนินต่อไป อะไรประมาณนั้นก็คืออาจจะไปลงลงลงดันลงไอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ได้ตัวละครใหม่แหละ ถือว่าดี ลงไอหอคอยนี่ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ประมาณนั้นละกัน นะครับผมการ การเล่นก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูระบบอื่นกันบ้างดีกว่า ตรงนี้มี Paladin นะครับ ก็
将来一定会成为。
สามารถเข้าไปอัปเกรดตัวละครได้นี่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 
只要能陪着哥哥，去哪里我都愿意。
นี่ครับ ก็เปลี่ยนมี rank ให้เราอัพใช่ไหมครับ เรากดเลย ประมาณนั้น นี่ตรงนี้คือการอัพ rank อ่า นะครับ ส่วนเลเวลเนี่ย เราไม่มีอะไรให้ให้ให้อัพนะครับ ก็คือไม่มีของก็ปล่อยไป นะครับจนกว่าจะมี item แล้วกันเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คืออัพดาวก็ต้องมีตัวละครซ้ำนะครับ ประมาณนั้น อืม
只要能陪着哥哥，去哪里？只要能陪着哥哥，
อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรนะครับ ช่างมันแล้วกัน
去哪里我都愿意。
ตัวละครอื่นก็ก็เหมือนกันเนาะ เออนะครับ ประมาณนี้
将。
只要能陪着哥哥，
ส่วน skill นะ
去哪里我都愿意。
น่าจะต้องปลดล็อกปุ๊บ เนี่ยมันต้องมีของอะแต่เราไม่มีนะครับช่างมันแล้วกัน
嗯，礼物吗？
ค่อยว่ากัน นะครับอ่ะต่อมามีอะไรดี Start Up ก็เหมือนกันนะครับวันที่ Story Tower นะครับตรงนั้นก็จะเป็นพวกทรัพยากรเหมือนอื่นๆเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ อันนี้เป็น Store เนาะ ร้านค้านะครับ ก็เข้ามาดูได้ มีอะไรให้ช็อปก็ตามนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ ไปที่หน้า home ดีกว่า อ่ะ หน้า home ครับผมก็จะมีอะไรอีกมากมายครับผมอ่ะเราไล่ตั้งแต่ มันอันเดียวกันใช่ไหมอ่ะมันจะคล้ายๆกันเนาะอ่านการเมื่อกี้นะอ่ะช่างมันอ่ะหน้า home อันนี้เรายังเปิดไม่ได้นะ อ่าแพ็คตรงนี้ครับผม คือกระเป๋าเรานั่นเองแหละ
一，
นะครับไม่มีอะไร
有侠客可以升星了，从这里进入快捷升星功能。
โอเค นะครับ มีดาวมาให้อัพแล้ว
侠客升星有不同的升星条件，而升星材当前已自动选择升星材料，
นะการอัพดาวก็ต้องใช้
我们快去升星吧。
สอง สองตัวละครในการอัพดาว
点击这里就能将侠客升星了哦。
นะครับ เช่น อ่า สาม สาม ใช่ไหม สาม สาม สามตัวเพิ่มไปสี่นะครับ สี่ก็ต้องใช้สี่ตัว ห้าก็ต้องใช้ เอ้ยไม่ใช่ สี่ก็ต้องใช้สี่ สามตัว ห้าก็ต้องใช้ห้า ห้า สามตัวนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องใช้ตัวเดียวกันด้วยเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะดุอยู่อ๋อใช้สองสองตัว โอเค ประมาณนั้น อ่ะ ไป ต่อเนื่อง อันนี้คืออะไร นะครับ เข้ามาดูนิดนึง เอ่อ เหมือนน่าจะเป็นพวกบอทล็อกต่างๆเนาะ ใช่ไหม อ๋อ เป็น challenge ในเรื่องของตัวละครนะครับ โอเค ประมาณนั้นละกัน ไปลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นที่อัปเกรดอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มี item อ่ะ ก็ตามนั้น <laughs> นะครับ อ่า โอเค ต่อมาเป็น อันนี้ก็ Paladin นะไม่มีอะไร
只要能陪着哥哥，去哪里我都愿意。
ฮึบ แล้วก็อันนี้ อ่ะ มาที่โปรไฟล์เลย เพราะอันนี้มันเป็น อ่า ตัวดำเนินเรื่องอยู่แล้วนะครับผม โปรไฟล์เรานะครับ มีอะไรบ้างก็ไปกันอย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรครับ ก็แค่โชว์นู่นนั่นนี่นะครับ ส่วนด้านล่างเป็น challenge นะครับ ก็ต้องโอ้โห เลเวลยี่สิบสี่เลยนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่ะ tower นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกก็ประมาณนั้นนะครับ challenge เมื่อกี้คืออะไร ก็ไม่มี <laughs> ยังต้องปลดล็อกกันอีกนะครับ อ่ะ เป็นว่ามันมีให้ให้เล่นแล้วกันประมาณนั้น อันนี้ store เนาะ ดูไปละ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกกิจกรรมนะผมเนี่ยเห็นไหม event top up เติมตรงเติมตังประมาณนี้เนาะ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เห็นไหม อ่ะแคมปงแคมเปญอะไรก็มารับ ทำ quest แล้วก็มารับนะ แล้วก็จะได้น้อง ซิวเซียวเซียวหลิงเซียวหลิงนึ่งแหละว่าน่าใช่ นั่นดูดูแล้ว กดครับผม กดไม่ได้ด้วย นะประมาณนั้นก็อย่าลืมมาทำ quest นะครับ มันก็จะได้รับตัวละครนี่แหละ เออนะครับผม อ่ะก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ กดอะไรได้ไหม อันนี้ใครเอ่ย ชึบกดดูไม่ได้ด้วย นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคร่าวๆนะครับ เพราะว่า ตัวเกมมันก็อันนี้อ่ะมาเปิดกาชาอีกทีหนึ่งดีกว่าไปฮะมี นี่แบบ อากิโนวิชใช่ไหมเขาบอกให้ recommend อ่ะแล้วก็ advanced summon นี่ทำไม ทำไมถึง advanced ทำไมถึง novice ให้กูเปิด advanced ได้ไหมเปิด advanced นี่ครับผมโอ้โห อีกทีหนึ่งปึ๊บชิงสีทองมา มาแต่สีม่วงนะ โอเคไหม ตัวเดิมๆนะครับผมอีกที แม่ง <laughs> เกลือนี่เองนะครับผมมาประมาณนั้น นะครับก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนะครับผมหาดู setting นิดนึง ไม่เจอด้วย อยู่ไหนว่า setting อ่ะมาตรงนี้ไหมอ่ะเจอละนี่ setting ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นั้นเลย joystick tab เอฟ พี เอส low high turn on turn off อะไรก็ว่ากันไป Special Effect ปรับสูงไหมแล้วก็เสียงนะ แล้วก็จะมีเรื่องของเอ้านี่ภาษาไทยก็มีนี่หว่าโถ่เอ้ย นะครับ โอเคครับเล่นมาตั้งนานนะภาษาไทยก็มันก็มีนะฮะแหมเพิ่งเข้ามาดู นะครับอ่ะประมาณนั้นเลย นะมีเพิ่มเพิ่มดาวชุมชนทางการคืออะไร ปึ๊บอ๋อไป ติดตามหรือไปไปไปเชื่อมไหม เออแล้วก็ได้ของรางวัลไป นะครับมีดาวให้เพิ่ม เจคนนี้อีกแหละ นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะไม่น่าจะมีอะไรละ รู้แค่ว่า มี ภาษาไทยนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เปิด นะครับผมอ่ะใครชอบแนวจีนก็จัดไปได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว นะครับเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับผม ไปละ